ที่จริงในเรื่องของตัวเทคโนโลยีในของโครงการแหลมผักเบี้ยนะครับในเรื่องของน้ำเสียเนี่ยหนึ่งคือบ่อบำบัดจะใช้พื้นที่ใหญ่นะครับรองรับน้ำได้เยอะสองคือ จะเป็นระบบใช้พืชเข้ามาช่วยนะครับคล้ายๆกับเป็นแปลงพืชแปลงหญ้านะครับซึ่งสองตัวเนี้จะมีหลักการที่เหมือนกันคือสารจุลินทรีย์ย่อยสารอินทรีย์กลายเป็นธาตุอาหาร เราสามารถที่จะนำน้ำที่อยู่ในระบบบำบัดสามารถที่จะนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ มันเหมือนกับเรามีน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารอยู่แล้ว สามารถที่จะนำไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากว่าตัวระบบเราเนี่ยพื้นที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนตรงนี้ก็ได้คล้ายๆกับได้รับสารอาหาร ได้รับธาตุอาหารทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ จนณปัจจุบันเนี่ยป่าชายเลนของโครงการเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 860 ไร่นะครับจากที่เริ่มต้นอยู่ประมาณ 300-400 ไร่นะครับตัวนี้คือสิ่งที่เราเห็นเลยว่าเมื่อโครงการมาก่อตั้งเสร็จแล้วโครงการมาอยู่เนี่ยผลกระทบที่มันเกิดมันมี แต่ว่ามันเป็นผลกระทบทางบวก